สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกับกรณีศึกษากรณีตัวอย่างกับ สองท่านที่มาพบกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อฉากด้านหลังนี่นะครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูตรงนี้นะฮะคุณพ่อนะ อันนี้คือหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์เรื่องของสมุนไพรใบยานะ นะคุณพ่อชื่ออะไรนะ
ชื่อธนงชัยครับ
ธนงชัยอายุ
อายุ เจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสามคุณพี่ชื่อ
รุ่งนภาดวงจิตค่ะ
ดวงจิตนะครับอันนี้ก็กัลยาณมิตรของคุณตาแนะนำมา
ค่ะ
ครับอ่ะคุณตาครั้งแรกมาหาหลวงพ่อเป็นอะไร
เป็นนิ่วที่ไตครับ
นิ่ว
หมอบอกว่าเป็นนิ่วที่ไต
ที่ไต ครับ
รอการผ่าตัดอยู่
รอการผ่าตัด
ครับ
แล้วก็มาพบหลวงพ่อได้ยาไปสมุนไพรไปกี่ชุด
ได้ยาสมุนไพรไปสองชุด
สองชุดนะ
แล้วหลวงพ่อบอกให้เอาไปหายามาต้ม
โอ
ก็ม้ีสามอย่าง
สามอย่าง
มีรากมะละกอ
รากมะละกอ
แล้วก็ตะไคร้
ตะไคร้
แล้วก็สารส้มหัวโป้มือ
สารส้มโอ้เอามาต้ม
แล้ว ครับต้มแล้วก็ กินไปประมาณสักสองเดือน เดือนกว่าๆสองเดือนเนี่ย
อืมตอน
วันหนึ่งวันหนึ่ง
วันหนึ่ง ฉี่ออกมา
ฉี่ออกมาผมไปก้มไปดูอะไรเม็ดๆอ่ะ
เข้าไปดูเป็นเป็นเม็ดคล้ายๆเราก็นิ้วจิ้มดู
ก็เลยเอ๊ะมันของเราเองนี่หว่าเอานิ้วนิ้วแตะแตะดูเอ้ยเป็นทรายออกมา
อ๋อ
ทีนี้ก็สังเกต
ครับ
เข้าห้องน้ำฉี่ทุกครั้งสังเกตมันจะออกมาสองเม็ดสามเม็ดอยู่เรื่อยเลย
โอ้โห อ่า
ครับ
นี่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 คือจากการที่กินสมุนไพรด้วยแล้วก็เอารากมะละกอแล้วก็สารส้มและอะไรอีกอย่างนะ
อ่าตะไคร้ครับ
ตะไคร้ โอ้ชงต้มต้มกินเองที่บ้านเลยนะ
ครับ
โอ้
หลวงพ่อบอกให้ไปต้ม
อ๋อหลวงพ่อบอกสูตรมานะครับซึ่งในวันนั้นถึงวันนี้สบายใจยัง
ครับ สบายใจไปเก้าสิบเก้าแล้ว
เก้าสิบเก้านะถึงวันนี้ถึงได้แนะนำเจอใครก็ได้ข่าวว่าแนะนำเป็นสะพานบุญบอกคนอื่นที่ได้ รับความทุกข์ทรมานเรื่องโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหม
ใครมาปรึกษาผม
อ๋อ
พามาเลย
พามาเลยนะ
ครับถ้าสะดวก
อย่างคุณพี่คนนี้เป็นอะไรมานะ
ถ้าสะดวกพามา
ฮะ
เป็นในไขมันความดันค่ะ
อ๋อมาครั้งแรก
ค่ะ ครั้งแรกค่ะ
คุณลุงไปบอกว่าไง
ก็แกบอกว่าถ้าไอ้ กินยาของหลวงพ่อแล้วก็เบาแบบมึนงงมึนเวียนเวลาเช้าอะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อดีขึ้นเนาะอย่างนี้นะนี่มาครั้งแรกนะ
ค่ะมาครั้งแรก
ก็ต้องติดตามนะคุณพี่ชื่อ
รุ่งนภาดวงจิตนะ
คุณลุงนภาเบอร์โทรอะไรฮะ
ศูนย์เก้าสอง แปดหนึ่งศูนย์ แปดสี่สามสี่ค่ะ
ครับเราจะติดตามนะหลังจากที่รับสมุนไพรวันนี้ไปเนาะ
ค่ะ
นะฮะว่าจะอาการจะดีขึ้นอ่ะเอ่อคุณลุงชื่อ
ชื่อลุงต้อย
ลุงต้อยนะอ๋อเขาเรียกกันลุงต้อยเนาะลุงต้อยนี่อยู่ที่อำเภอ
นะฮะ ครับ อำเภอชนแดน
ชนแดน
ครับ
จังหวัด
จังหวัดเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์นะลุงต้อยอยู่ที่อำเภอชนแดนนะครับเป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี รายการวิทยุด้วย
ครับ
ฟังวิทยุตลอดนะ
ฟังตลอดครับ
เออผมฟังเสียงผมบอกว่าเอ๊ะได้ยินเสียงนี้เหมือนเสียงในวิทยุเลย
อ่าใช่เลย
ก็ ลุงต้อยก็เป็นกระบอกเสียงนะเป็นสะพานบุญ
ฉันฉันก็ฟัง
อืมฟังด้วยนะ
ฟังเสียงหลวงพ่อค่ะ
ครับก็ฝากนะฮะท่านผู้ชมนะฮะท่านผู้ฟังที่อยู่ทาง อำเภอชมแดนนะครับเนี่ยลุงต้อยลุงต้อยเบอร์โทรอะไรฮะ
เบอร์โทรจำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้เนาะอ๋อจำไม่ได้นะฮะก็ติดต่อมาเบอร์โทรศัพท์หน้าจอของพี่ลุงนภาก็ได้นะครับอ่าวันนี้ได้อะไรวันรอบสองนี่ก็
ครับ โอ้โหได้
แต่เดี๋ยวนะนี่ ก็จะมีนะฮะพุ่งเป้ามีคูณธาตุมีเกลื่อนสมุทรแล้วก็เบญ เบญจะนะฮะและไตรภาคีซึ่งในวันนี้ก็จะรับไปประมาณสามเดือนใช่ไหม
ครับผม
ครับก็อยู่อยู่ไกลก็รับทีหนึ่งสามเดือนอ่ะท้ายนี้มีอะไรจะฝากถึงคนดูบางคนไม่เชื่อเรื่องสมุนไพรใบยา
ครับ ก็ เหมือนผมแรกๆก็ความเชื่อไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่พอได้มาใช้ได้มากินดูแล้วอะไรแล้ว คือดีจริงๆดีจริงๆเพราะว่าเกิดประสบกับตัวเรา
ดีจริงๆนะ ตัวเราเอง
เรารู้ดีไม่ดีเรารู้
ครับ
เราก็เลยต้องมาเอาอีก
ครับมันต้องมาเอาอีกอย่างนี้แหละอ่าพี่ลุงนภาละฮะได้มาคุยกับหลวงพ่อแล้วรู้สึกยังไงมีกำลังใจหรือ
ครับ
ค่ะมีมีกำลังใจเชื่อมั่นอยู่แล้วค่ะเชื่อมั่นตั้งแต่พี่เอ่อพี่ต้อยพี่ต้อยแกหายมึนงงหายอะไรเบาตัวเลยค่ะ
เชื่อมั่นไหม พี่ตรงพี่ต้อยอ๋อ โอ้สุดยอดเลย
เชื่อค่ะ <laughs> ถึงได้มาค่ะ
ครับอ่ะ อ่ะฝากท่านผู้ชมนะฮะฝากข้อคิดนะครับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนั้นมันมาได้ทุกคนแต่ว่าวิธีการรักษานั้นขึ้นแต่ว่าแต่ละท่านจะรักษาที่ไหนแต่วันนี้ลุงต้อยและพี่ลุงนภาเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็สิ่งหนึ่งคือความเชื่อความศรัทธานี่แหละจะช่วยดูแลฟื้นฟูร่างกายของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านหลังนี่ครับหลวงพ่อเดิมนะครับนี่สูตรตำรายาอย่าง ที่เป็นมาตลอดนะครับก็ฝากทุกท่านด้วยพิจารณาว่านี่คือทางเลือกทางรอดที่ปลอดภัยสมุนไพรใบยาตำรับของอาจารย์หมอสุพัฒน์นั่นเองนะครับฝากทุกท่านด้วยติดตามนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านลุงต้อยแล้วก็ลุงนภานะครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณ